สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับเด็กๆชั้นป.3 ทุกคนนะคะ มาพบกับวิชาศิลปะกับครูแยมนะคะ สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่ 4 ของเดือนสิงหาคมแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเราหยิบใบกิจกรรมนะคะของสัปดาห์ที่ 4 ขึ้นมาเลยนะคะ ใบกิจกรรมสัปดาห์ที่ 4 วงเล็บวันที่ 23 ถึง 27 สิงหาคมนั่นเองนะคะใครหยิบขึ้นมาแล้วเขียนชื่อชั้นเลขที่นะคะ ห้องให้ครบถ้วนนะคะ ไปดูกันเลยดีกว่าว่าวันนี้ครูแยมมีอะไรจะมาสอนเด็กๆกันนะคะ อันดับแรกเลยนะคะ เหมือนกับทุกครั้งที่เราเรียนนะคะ เราจะต้องทำกิจกรรมสำรวจความรู้สึกนะคะ ก่อนเสมอนะ ให้เด็กๆนะคะ เลือกผลไม้ที่ชอบที่สุด เดี๋ยวครูแยมจะมีผลไม้ให้เด็กๆเลือกนะคะ 5 ชนิดให้เลือกแค่ชนิดที่ชอบที่สุดนะ แล้ววาดลงบริเวณมุมขวาบนในใบกิจกรรมนะคะ ตามที่เด็กๆเห็นนะ ก็คือตรงที่เป็นช่องสี่เหลี่ยมสีแดงที่ครูแยมเนี่ยตีกรอบเอาไว้นะ ของเด็กๆอาจจะไม่มีนะคะ แต่ว่าให้วาดบริเวณนี้นะ ดูเป็นตัวอย่างนะคะวาดผลไม้นะ วันนี้เราวาดผลไม้ที่ชอบที่สุดกัน พร้อมหรือยังเอ่ย ถ้าพร้อมแล้วเราไปดูกันเลย ผลไม้ชนิดที่1ค่ะ ส้มค่ะ ผลไม้ชนิดที่2 แอปเปิ้ลค่ะ ผลไม้ชนิดที่3 สาลี่ค่ะ ชนิดที่4 ฝรั่ง ชนิดที่5 มังคุดค่ะ ครูแยมให้เวลาเด็กๆเลือกและวาด 5 วินาทีนะคะ 5 4 3 2 1 หมดเวลาค่ะ เชื่อว่าหลายๆคนน่าจะเลือกได้เรียบร้อยแล้วนะคะ ไปดูกันดีกว่าว่าวันนี้ครูแยมจะมีเกมอะไรมาให้เล่นหรือเปล่า ขึ้นภาพมาแบบนี้ ขึ้นกระดานมาแบบนี้ แปลว่ามีเกมให้เล่นแน่นอนค่ะ ชื่อว่าจำได้ไหมเอ่ย เกมจำได้ไหมเอ่ยเนี่ย แปลว่าเราต้องใช้ความรู้ของสัปดาห์ที่แล้วนั่นเองนะ ไปดูคำถามกันดีกว่า ถ้าครูแยมไปภาคเหนือนะคะ ครูแยมควรซื้องานศิลปะท้องถิ่นอะไรเป็นที่ระลึกนะคะ ถ้าครูแยมไปภาคเหนือควรซื้องานศิลปะท้องถิ่นอะไรเป็นที่ระลึกนะคะ ไปดูภาพกันเลยว่ามีอะไรบ้างนะคะ ระหว่างภาพที่1เครื่องปั้นดินเผา เครื่องปั้นดินเผาอะไรคะ จำได้ไหมเอ่ย บ้านเชียงหรือเกาะเกร็ด บ้านเชียงหรือเกาะเกร็ด เกาะเกร็ดนนทบุรีนั่นเองนะคะ กับภาพที่2ร่มกระดาษสานะคะ ครูแยมไปภาคเหนือควรซื้องานศิลปะท้องถิ่น เบอร์1หรือเบอร์2คะ ถูกต้องค่ะ ต้องซื้อเบอร์2นะ ก็คือร่มกระดาษสาเป็นของภาคเหนือนั่นเอง ทีนี้ ถ้าครูแยมไปภาคใต้ ครูแยมควรซื้องานศิลปะท้องถิ่นอะไรเป็นที่ระลึกคะ ภาคใต้มีอะไรบ้างคะ เด็กๆจำได้ไหม มีผ้าบาติก มีเรือกอและ มีหนังตะลุง ใช่ไหมคะ นี่มาดูกันดีกว่าว่าตัวเลือกเนี้ยจะมีตัวเลือก1ใน3ที่เราพูดถึงขึ้นมาเมื่อกี้ไหม ภาพที่1 ภาพที่2 ถ้าครูแยมไปภาคใต้ ครูแยมควรจะซื้องานศิลปะท้องถิ่นอะไรเป็นที่ระลึกคะ ภาพที่1นั่นเอง ภาพที่1คือภาพของผ้าบาติกนั่นเองนะคะ เด็กๆสังเกตนะ เห็นไหมว่ามันจะเป็นเส้นขาวๆ เพราะว่ามันเป็นน้ำเทียนนั่นเอง พอน้ำเทียนแข็งตัวแล้วเราซักออกมันก็จะเป็นร่องรอยสีขาวเว้นไว้แบบนี้นะ ภาพที่2คืออะไรคะ หัวโขนนะของจังหวัดพระนครศรีอยุธยานั่นเองนะคะ สวยงามมากๆเลย เป็นงานทัศนศิลป์ท้องถิ่นแบบผสมผสานนั่นเอง โอ้ยังจำกันได้นะ เก่งมาก เด็กๆลองดูภาพนี้นะคะ ลองดูภาพนี้ เป็นภาพของ ฟาร์มนะคะ มีสัตว์มากมายเลยในฟาร์มแห่งนี้ เด็กๆลองดูซิว่า สิ่งใดในภาพอยู่หน้าสุดคะ อยู่หน้าสุด เจอไหมเอ่ย บางคนบอกว่าไก่อยู่หน้าสุด ไม่มีสิ่งที่อยู่หน้าสุดกว่าไก่อีกค่ะ นั่นก็คือ เจอไหม เจอหรือยัง เจอหรือยัง นั่นก็คือพุ่มไม้ตรงนี้นั่นเองอยู่หน้าสุดนะคะ แล้วสิ่งที่อยู่หลังสุดล่ะ สิ่งที่อยู่หลังสุดก็คือ พระอาทิตย์และก้อนเมฆเหล่านี้นั่นเองนะ สิ่งเหล่านี้อยู่หลังสุดนะคะ ไหนพอตอบกันถูกไหมเอ่ย บางคนตอบถูกนะคะ บางคน อาจจะยังดูไม่เป็น ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราไปดูที่ภาพถัดไปกันดีกว่า ภาพนี้ ถามว่า อะไรอยู่หน้าสุดคะ ติ๊กตอกติ๊กตอกบางคนบอกร่ม สังเกตดีๆนะ บางคนบอกแก้วน้ำ สิ่งที่อยู่หน้าที่สุดนะคะ ก็คือ โต๊ะเก้าอี้ ตรงนี้นั่นเองนะคะ สิ่งเหล่านี้อยู่หน้าสุดนะ เพราะว่าถ้าร่มอยู่ข้างหน้า ร่มก็ต้องมีเสาเห็นเสา อันนี้เก้าอี้บังอยู่แปลว่า เก้าอี้ตัวนี้ก็อยู่ด้านหน้าของร่มนะคะ อยู่หน้าสุดนะ อยู่หน้าสระน้ำ อยู่หน้าบ้าน อยู่หน้าก้อนหิน อยู่หน้าพระอาทิตย์นั่นเองนะคะ ครูแยมให้เด็กๆดูทำไมนะว่าอะไรอยู่หน้าสุดหลังสุดนะคะ เพราะว่าวันนี้เราจะฝึกวาดภาพทิวทัศน์เลียนแบบ ฝึกวาดภาพทิวทัศน์เลียนแบบนะคะ เราจะมากำจัดประโยคที่ว่าฉันวาดไม่เป็น ฉันวาดไม่ได้กันนะคะ ขั้นตอนการฝึกวาดภาพทิวทัศน์นะ เด็กๆพลิกใบกิจกรรมด้านหลังนะคะ แล้วจดลงไปนะ ขั้นตอนการฝึกวาดภาพทิวทัศน์เลียนแบบ 1 ค่ะ คือต้องเข้าใจระยะวัตถุนะคะ หน้ากลางหลังนะ เมื่อกี้ครูแยมถึงได้ให้เด็กๆลองดูนะคะ ลองเดาว่าอะไรอยู่หน้าสุด อะไรอยู่หลังสุดนะคะ 2 มองหารูปร่างรูปทรงที่ง่ายต่อการที่จะเริ่มวาดนะคะ เราเริ่มวาดจากรูปร่างรูปทรงที่มันง่ายๆก่อนเนาะ แล้วค่อยตกแต่งนะคะ วาดรายละเอียดเพิ่มเติมลงไปนะคะ 3 คือลงมือปฏิบัตินั่นเอง ลงมือวาดนะคะ 4 ระบายสีนะคะ ใครที่จดตรงนี้นะคะ สามารถกดหยุดเอาไว้ได้นะคะ แล้วก็จดให้เสร็จเรียบร้อยนะคะ จดด้านหลังใบงานนะคะ ใครที่เรียบร้อยแล้วเราไปดูกันต่อเลย จากภาพนะคะ แคนตาลูปชิ้นไหนคะอยู่หลังสุด ระหว่างแคนตาลูปชิ้นที่ 1 ชิ้นที่ 2 ชิ้นที่ 3แคนตาลูปชิ้นไหนอยู่หลังสุดคะ ชิ้นที่ 3 นั่นเองนะ ชิ้นที่ 3 อยู่หลังสุดนะคะ ชิ้นที่ 1 อยู่หน้าสุดนั่นเองนะ เก่งมากเลยนะคะ เห็นไหมว่าการดูระยะหน้ากลางหลังเนี่ยไม่ยากเลยนะคะ ไม่ยากเลย เป็นอย่างที่เราเฉลยไปเมื่อกี้เลยนะ หน้ากลางหลังนะคะ พอดูหน้ากลางหลังเป็นแล้วระยะวัตถุก็มองหารูปร่างรูปทรงที่ง่ายต่อการวาดรูปนะคะ เช่นสี่เหลี่ยมสามเหลี่ยมวงกลมสิ่งเหล่านี้ง่ายนะ รูปทรงเราก็จะเห็นว่ามันมีด้านข้างออกมานั่นเองนะคะ ถ้าเป็นรูปทรงเราจะเห็นว่ามันมีส่วนที่เป็นความหนา ด้านข้างแบบนี้เพิ่มเข้ามา ถ้าเป็นรูปร่างเราก็จะเห็นแค่ด้านเดียวก็คือด้านหน้าเฉยๆแบบนี้นั่นเองนะ พอเรามองหารูปร่างรูปทรงที่เราคิดว่าง่ายต่อการวาดเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะลงมือวาดลงไปเลย อย่างภาพนี้นะคะ ระยะหน้าสุดของภาพนี้คืออะไรคะ คือรั้วนั่นเองนะคะ คือรั้วคือก้อนหินตรงนี้นะคะ อันนี้คือระยะหน้าสุด แล้วระยะหลังสุดก็คือก้อนเมฆกับพระอาทิตย์ตรงนี้นั่นเอง ทีนี้พอเราเข้าใจแล้วเรามาดูซิว่า อะไรเป็นรูปร่างรูปทรงที่ง่ายต่อการวาดบ้างนะคะ เราจะเริ่มวาดเนี่ย เราก็ดูรูปร่างนะคะที่ง่ายต่อการวาดเช่น รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าที่เป็นตัวบ้านตรงนี้นะคะ หรือ รูป ห้าเหลี่ยมนะคะห้าเหลี่ยมตรงนี้เราก็จะได้เป็นตัวบ้านขึ้นมา พอเราวาดได้ปุ๊บเราก็ค่อยๆใส่รายละเอียดด้านในนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหน้าต่างประตูหลังคานะคะ ลงไปง่ายมากๆเลยนะ เห็นไหมว่าพอเราเริ่มวาดจุดหลักของภาพได้แล้วนะคะ จุดหลักของภาพได้แล้ว รายละเอียดเราก็ค่อยใส่ทีหลังได้นะคะ รายละเอียดสิ่งเหล่านี้นะ เราสามารถต่อเติมทีหลังได้นะคะ ทีนี้พอเราวาดเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็ระบายสีลงไป เด็กๆสังเกตบ้านเนี่ยจริงๆแล้วทั้งบ้านมันสีเดียวกัน แต่ทำไมฝั่งนี้เข้มกว่าคะ เพราะว่า อะไร เพราะว่าฝั่งนี้ ไม่โดนแสงนั่นเอง มันจึงเข้มกว่า เพราะฉะนั้นเวลาเด็กๆระบายสีนะคะ รูปทรงนะคะ ถ้าเห็นด้านข้างปุ๊บ เด็กๆสามารถเลือกด้านได้นะคะ ว่าจะให้ฝั่งไหนแสงเข้า ฝั่งไหน เป็นเงา เป็นความมืดนั่นเองนะ เพื่อความสวยงาม ถ้าเราระบายสีเท่ากันหมดทางบ้านเนี่ย มันจะทำให้ภาพดูแบนไม่มีมิตินั่นเองนะคะ วิธีการระบายสีนะ เด็กๆสามารถไปดูได้ย้อนหลังนะคะ ในคลิปที่สอนเทคนิคการใช้สีไม้ได้นั่นเองนะ ใน YouTube นะคะ การบ้านนะคะ การบ้านคือให้นักเรียนฝึกวาดภาพและระบายสีทำลงในใบกิจกรรมนะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีวาดพร้อมๆกันเลยนะคะว่า เริ่มวาดอย่างไรตรงไหนนะคะ เพื่อให้เป็นการฝึกเลียนแบบภาพต้นฉบับนั่นเองนะ การที่เราจะวาดภาพได้เก่งนะคะ วาดรูปออกมาได้อย่างที่ใจคิดเนี่ย เราจะต้องฝึกฝนบ่อยๆนะคะ ดูต้นฉบับ ดูแบบที่เราจะฝึกวาดบ่อยๆ เช่น ครูแยมวาดบ้านไม่เป็น ครูแยมก็จะฝึกวาดบ้านซ้ำๆนะคะ พอ ไปถึงโรงเรียนพอครูสั่งให้วาดบ้านเราก็สามารถวาดได้โดยไม่ต้องดูแบบอีกแล้ว เพราะฉะนั้นใครอยากวาดเอเลี่ยนใครอยากวาดจานบินสวยๆเป็นเราก็ต้องฝึกวาดดูภาพต้นฉบับสวยๆแล้วเราก็ฝึกวาดตามบ่อยๆนั่นเองทำได้แน่นอนนะคะทุกคนวาดภาพสวยวาดภาพเก่งได้นะคะแค่ต้องฝึกฝนนั่นเองนะไปดูกันดีกว่าว่าครูแยมจะสอนเราวาดภาพเลียนแบบบ้านหลังนี้ยังไง เอาละค่ะมาดูวิธีการวาดเลียนแบบนะคะทิวทัศน์ จากในรูปต้นฉบับกันเลยดีกว่านะคะอันดับแรกเลยเราบอกแล้วเราต้องรู้จักวัตถุระยะหน้ากลางหลังใช่ไหมคะระยะหน้าตอนนี้เราจะมองเห็นว่ามันเป็นต้นไม้นะคะต้นไม้ต่างๆนะตรงนี้นะคะเดี๋ยวครูแยมขอปรับ ปากกาก่อน ก็คือส่วนนี้เป็นส่วนด้านหน้านะคะนี่คือระยะหน้าใช่ไหมคะ ระยะกลางก็คือบ้านหลังนี้นะคะระยะหลังก็คือต้นไม้พวกนี้นั่นเอง เราแยกออกแล้วทีนี้หน้ากลางหลังนะคะเราก็จะมองหารูปร่างหรือรูปทรงที่ง่ายต่อการวาดก่อนนะคะตอนนี้ครูแยมมองเห็นเป็นด้านข้างบ้านนี้เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า ตรงนี้วาดง่ายนะคะแล้วก็ห้าเหลี่ยมข้างหน้าตรงนี้ที่เป็นบ้านตรงนี้เป็นรูปทรงที่วาดง่ายสำหรับครูแยมนะคะเพราะฉะนั้นเราจะเริ่มกันที่ส่วนนี้ก่อนนั่นเองนะ วาดแล้วก็เริ่มเลยนะคะ วาดเป็นสี่เหลี่ยมก่อนนะ บ้านมีความเอียงเราก็เอียงออกมาด้านหน้าหน่อย นะคะแบบนี้ เด็กๆสามารถใช้ไม้บรรทัดได้นะอันนี้ครูแยมไม่ได้ใช้ไม้บรรทัดเพราะฉะนั้นบ้านอาจจะเอียงไปบ้างนะคะไม่ต้องตกใจนะคะ สักครู่นะ เมื่อกี้เราได้ด้านข้างของบ้านแล้วใช่ไหมคะทีนี้เรามาที่ห้าเหลี่ยมด้านหน้าบ้าง เราจะได้ลักษณะของบ้านแล้วนะคะ ทีนี้ เรามาดูซิว่าหลังคาเป็นยังไงเราต่อเติมหลังคาลงมานะคะ ก็จะได้เป็นเหมือนความหนาของหลังคาที่เพิ่มขึ้นมานั่นเอง เราวาดความหนาขึ้นมาเลยของหลังคานะคะ เด็กๆสังเกตว่ามันจะมีขอบหลังคาอยู่เนาะ ได้ลักษณะของบ้านแล้วนะคะ อย่าลืมปล่องไฟ เราวาดขึ้นมาเป็นสี่เหลี่ยมก่อนนะคะ อย่างที่บอกเลยว่าเรามองหารูปร่างรูปทรงที่ง่ายต่อการวาดก่อนนะคะ แล้วเราก็ค่อยวาดลงไปเส้นไหนไม่ต้องการเราก็ลบออก ครูแยมพูดลิ้นพันกันมากเลยนะ สลับรอเรือลอลิงกันแล้วนะคะ ตอนนี้เราได้ปล่องไฟแล้วอย่าลืมขอบปล่องไฟ ใส่ลงไปนะคะ เท่านี้เราก็จะได้ บ้าน ออกมาแล้ว รายละเอียดเล็กๆน้อยๆต่างๆเราจะไว้วาดในลำดับสุดท้าย ตอนนี้เราได้ระยะกลางแล้ว ทีนี้เราจะไปวาดกันที่ระยะหลังกันนะคะ ระยะหลังนะ วาดเหมือน กับก้อนเมฆเลยใช้เส้นโค้งนะคะ ตรงนี้นะจะเหมือนไม่เหมือนนะคะ ให้ฝึกสังเกตเยอะๆค่ะ การสังเกตจะช่วยให้เราเนี่ย วาดออกมาได้ใกล้เคียงกับต้นฉบับนั่นเองนะ ตอนนี้เราใส่กิ่งลงไปแล้ว เราก็จะได้ระยะหลังขึ้นมาแล้ว ทีนี้เรามาวาดระยะหน้ากันนะคะ ระยะหน้านะระยะหลังยังไม่หมดนะคะ อย่าลืมพุ่มไม้ตรงหน้าบ้านตรงนี้ด้วย ตรงนี้ก็นับเป็นระยะหลังนะ เพราะว่า มีบ้านบังอยู่นั่นเองนะคะ เริ่มวาดระยะหน้าเลยนะคะ แนะนำว่าเวลาวาดเนี่ยเรามองภาพต้นฉบับไปด้วยนะคะ เราจะได้รู้ว่ามือเราเนี่ยวาดถึงจุดตรงไหนแล้วนั่นเองนะ เหมือนเดิมเส้นไหนไม่ต้องการเราลบออกนะคะ ไม่ใช่ปัญหา ได้ระยะหน้าแล้วนะคะ พุ่มไม้ตรงนี้ อย่าลืมตรงนี้ที่เหมือนสนามหญ้าด้วยนะ กระถางต้นไม้หน้าบ้านใส่ลงไปนะคะ เด็กๆไม่ต้องห่วงนะคะ รายละเอียดเราจะไว้ตอนท้ายนะ เราต้องวาดองค์ประกอบของภาพให้ครบก่อนนะคะ เพื่อให้ใกล้เคียงกับต้นฉบับมากที่สุดนั่นเองนะ เท่านี้เราก็จะได้ ระยะหน้ากลางหลังครบแล้ว เราจะมาเริ่มใส่รายละเอียดของบ้านกัน เริ่มกันที่หน้าต่างเลยนะคะ ใช้ครึ่งวงรีนะคะ ครึ่งวงรี วาดเป็นขอบหนาออกมาแบบนี้นะคะ วาดด้านล่าง วาดด้านล่างนะคะ ลงมา อย่าลืมใส่กระจกให้กับหน้าต่างด้วย เรียบร้อยนะคะ เห็นไหมว่าจริงๆหน้าต่างวาดไม่ยากเลยนะ เราแค่วาดครึ่งวงรีขึ้นมาก่อนนะคะ แล้วก็วาดเติมขอบเพื่อให้มันดูเป็นหน้าต่างที่ลึกเข้าไปจากตัวบ้านนะ ตรงนี้นะคะ เราอยากให้มันหนา มันเห็นด้านล่างด้วยนะคะ เราก็ วาดออกมาแบบนี้เป็นความหนาขึ้นมา ใส่กระจกให้หน้าต่างนะคะ อย่าลืม เส้นไหนไม่ต้องการเราก็ลบออก อย่าลืมนะคะ อย่าลืมใส่บันไดหน้าบ้านลงไปด้วย ครูแยมไม่ได้วาดคนลงไปนะคะในภาพนี้นะ เราก็จะได้แล้วนะคะภาพหน้ากลางหลังทีนี้เราก็จะมาเติมรายละเอียดของภาพกันนะคะ เช่น เส้นที่อยู่ด้านในนะคะ พวกความหนาของพุ่มไม้ต่างๆเนี่ยเราก็ต่อเติมลงไปได้เลยนะคะ เราจะวาดเหมือนไม่เหมือนสวยไม่สวยเนี่ยขึ้นอยู่กับการฝึกฝนนะ ถ้าเราฝึกวาดบ่อยๆยังไงก็สวยนะคะ เพราะว่าการฝึกฝนเนี่ยจะทำให้เราประสบความสำเร็จนะ เห็นไหมว่าตอนนี้เริ่มเหมือนแล้วใกล้เคียงมากๆเลย เราก็ใส่ ลวดลายหลังคาบ้านไม้ต่างๆนะคะ ใส่ลงไปนะให้สวยงามนะคะ ตรงพุ่มไม้ ดอกไม้ตรงนี้ก็ใส่ลงไปได้นะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ บ้านนะคะ ที่เหมือนกับตัวอย่างเลย การวาดลอกลายนะคะ ลอกเลียนแบบนะคะ ภาพทิวทัศน์นะ ไม่ยากเลยนะคะ วิธีการระบายสีนะ เราอย่าลืมนะคะ ถ้ามันเป็นรูปทรงเราอาจจะเลือกให้ด้านหนึ่งเนี่ยมีแสงเข้ามานะคะ อีกด้านหนึ่งนะคะเป็นเงานั่นเองไม่ถูกแสง ใช้สีเดียวกัน เช่นสมมติบ้านสีเหลือง เราอาจจะระบายด้านที่ถูกแสงเนี่ยอ่อนๆ ด้านที่ไม่โดนแสงเนี่ยระบายกดเข้มขึ้นมาอีกระดับหนึ่งนะ แต่ไม่ต้องเปลี่ยนสีบ้านนะคะ แบบนี้ก็ได้นะ หรือใครที่มีความชำนาญในการไล่สีที่ครูแยมสอนไปตั้งแต่คาบแรกแล้วเนี่ย เอามาใช้ก็ได้นะ ใช้กับต้นไม้ ใช้กับพื้นหญ้านะ ระบายขอบเข้มๆ แล้วก็กระจายอ่อนกลางเข้มนะคะ จากตรงกลางของพุ่มไม้สีอ่อนสุดนะคะ ไปสีเข้มสุดที่บริเวณขอบแบบนี้ก็ได้นะ ไม่ยากเลยนะคะ หวังว่าเด็กๆนะคะจะฝึกฝนวาดรูปบ่อยๆนะ ทำให้เราเนี่ย มีจินตนาการเวลาทำใบงานอะไรเวลาระบายสีตกแต่งอะไรเนี่ยก็จะได้วาดออกมาได้ระบายสีออกมาได้สวยงามนั่นเองสำหรับวันนี้ครูแยมขอลาไปก่อนนะคะ จะคอยติดตามผลงานของเด็กๆที่ส่งมานะ แล้วพบกันใหม่สวัสดีค่ะ